สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทักนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ 12 นักษัตรในสถานการณ์ดวง ทั่วไปงานเงิน ความรักสุขภาพ จะเน้นเรื่องงานเงินให้นะคะ ในสถานการณ์ดวงทั่วไป นะคะ ในที่นี้เราจะมาดูนักษัตรปีละกา นะหรือปีไก่จะเป็นยักษ์ผู้ชายธาตุเหล็ก นะ แกร่งเหมือนกันนะตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะชาวปีละกาเนี่ย หวงภาพลักษณ์ตัวเองไม่ชอบให้ใครมาว่านะ แต่บางครั้งในช่วงนี้เราก็ต้องยอมรับบางสิ่งบางอย่างนะคะยอมรับการตำหนิติเตียนบ้างปกติชาวปีไก่เนี่ย จะไม่ชอบนะให้ใครมาว่านะ เพราะเป็นคนที่ รักษาภาพพจน์ของตัวเองดีมากๆนะแล้วก็ไม่ยอมรับ นะไม่ยอมรับอย่ามาว่าฉันถ้ามันไม่ใช่อ่ะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีการ ใช้เงินแบบไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ เป็นคนที่แก้ไขปัญหาเก่งมากนะชาวปีละกา มีความสามารถมีทักษะหลายๆด้านด้วยนะในช่วงนี้โดยเฉพาะเรื่องวาจา คำพูด นะ คำพูดช่วงนี้จะเป็นประโยชน์กับชาวละกามาก พูดดี ก็ดีไปเลยนะ ความใจร้อนลุ่มใจร้อนลุ่มอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจหรือการดื้อดึงเนี่ย ในช่วงสภาวะตอนนี้ต้อง เผาๆลงนะคะต้องมีสติมากขึ้น นะคะเราจะ ทำนาย โดยรวมนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะถ้าเกิดท่านไหนที่คิดว่า มีดวงชะตาดีอยู่แล้วอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะดูเป็นแนวทางไป เราจะใช้ไพ่พรหมยานนะคะในการทำนายดวงทั่วไป สำหรับ12นักษัตร นะคะ ช่วงนี้นะเจ้าชะตาตกอยู่ในห้วงของความรัก ตกอยู่ในห้วงของการรักในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่หรือกำลังพอใจในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ นะอย่างเช่นงานหรือว่าความรักที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยหรือ มิตรภาพดีๆเข้ามา เพราะฉะนั้นเป็นคนที่พูดเก่ง ช่วงนี้พูดจาดีพูดจา นะคะบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงาน นะคะ แถมเผลอๆมีโชคนะคะช่วงนี้ชาวปีไก่ คนรักก็เป็นอะไรที่ดีมากนะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเป็นอะไรที่ดีอ่ะหรือมีความรับผิดชอบที่ดี แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับชาวละกาก็คือคุณต้องควบคุมนะ ความสุขของคุณช่วงนี้คุณอาจจะเป็นในลักษณะของการที่แบบว้าวุ่นใจอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองรักอยู่ก็ตาม ในเรื่องของความรักในเรื่องของรักในสิ่งบางอย่าง แต่อีกมุมหนึ่งอีกด้านหนึ่งของเหรียญคือคุณก็ต้องยังวุ่นวายอยู่บางทีคุณตัดสินใจ ในบางสิ่งบางอย่างโดยการลุยหรือไม่คือขาดการมีสติยั้งคิดในสิ่งที่ตัวเองจะตัดสินใจทำ หรือบางท่านอาจจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวเนี่ยนะในบางท่านนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะ การมองของสังคมหรือการมองกับคนรอบๆข้างคนเนี่ยมองว่าคนเนี่ยอาจ จะเริ่มต้นไปได้สวยอะทำอะไรก็สามารถที่จะทำไปได้สวยในช่วงนี้นะคะ ความมั่นคง ความใจร้อนอยากจะประสบความสำเร็จเร็วๆอยากจะมีความมั่นคงเร็วๆนั่นแหละมันเป็นสิ่งที่มัน ไม่ได้ดั่งใจชาวปีละกาตอนนี้นะคะ ถ้าเราจะมองในลักษณะของที่อยู่อาศัย หรือสถานที่ทำงานก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะตอนนี้โดยเฉพาะพวก แหล่งทำมาหากินที่เกี่ยวกับ entertain หรืองานบริการเนี่ยดีมากเลยตอนนี้ไหว้เจ้าที่ก็ดีนะคะ การทำนายแบบโดยทั่วไปเนี่ยนะ บางครั้งเราอาจจะมีการกระโดดไปกระโดดมามั่งไม่ว่ากันนะคะสำหรับท่านสมาชิกที่ติดตามกันอยู่แล้ว ทราบดีนะคะส่วนท่านสมาชิกใหม่ยังไม่ทราบก็ ไม่ว่ากันนะคะดูๆไปจะเข้าใจแนวทางนะคะเพราะว่าบางทีไพ่มันเชื่อมโยงกัน เราก็ดึงไปพูด นะคะ เรามาดูซิว่าการงานที่ทำอยู่แล้วเนี่ยนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออาจจะ เกี่ยวกับผิดพลาดทางเอกสารต้องระมัดระวังให้ดีๆการเซ็นสัญญาหรือการทำงานเกี่ยวกับ ค้ำประกันหรืออะไรก็ตามในเรื่องของหน้าที่การงานหลายๆอย่างมันยังไม่ชัดเจนนะคะคุณต้องรอบคอบหรือสิ่งเป็นไปได้คือต้องทำงานเป็นทีมต้องขอแนวร่วม ต้องมีแนวร่วมสามัคคีกันนะถึงจะไปได้ โดยเฉพาะงาน entertain หรืองานบริการอะไรต่างๆนี่เริ่มไปได้ดีอย่างที่บอกอ่ะ มันดีอย่างหนึ่งนะคะชาวละกามีดวงอุปถัมภ์ผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะยังให้การอุปถัมภ์ดูแลอยู่เพราะนั้นมีปัญหาเข้าไปปรึกษาอย่าตัดสินใจโดยพลการอย่าตัดสินใจโดยแบบ รู้ เก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยความมั่นใจก็สูงนะเชื่อมั่นในตัวเองชาวละกาแต่ในช่วงนี้นะคุณต้องลดการเชื่อมั่นลงหน่อยนึงเข้าไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่อย่าทำงานคนเดียวนะหาแนวร่วมดีที่สุด เพราะงานที่คุณรักนะเป็นงาน ช่วงนี้เป็นหน้าที่การงานที่ตัวเองรัก นะโดยเฉพาะคนที่จะลงทุนใหม่นี่เป็นอะไรที่ดีมากเริ่มต้นไปได้ดี นะ มีเสน่ห์ในการพูดจามีเสน่ห์ในการโน้มน้าวในการประกอบธุรกิจการงานก็ตาม นะจะไปได้ดีจะทำเงินอยู่นะโดยเฉพาะ คนที่มีกิจการส่วนตัวหรืองานบริการหรืองานบันเทิงหรืองาน ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนี่นะคะก็มีโอกาสนะคะไปสมัครงานใหม่มีโอกาสได้ งานเก่าที่ทำอยู่แล้วถ้ามองในแง่ของงานออฟฟิศหรืองานบริษัทเนี่ย นะต้องระมัดระวังเอกสารผิดพลาดเพราะนั้น ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะไหนก็ตามคุณต้องหาแนวร่วมนะปรึกษาผู้ใหญ่อย่าให้มันบานปลาย เพราะสิ่งที่คุณทำทุกวันนี้คุณก็รักในสิ่งที่คุณทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่งานเก่าหรืองานธุรกิจการลงทุนก็ตามนะคุณรักในสิ่งที่คุณทำ คุณมีเสน่ห์ในการพูดจานะคะ แล้วผู้อุปถัมภ์ยังให้การช่วยเหลือสนับสนุนอยู่นะคะอย่าให้มันผิดพลาด นะก่อนที่มันจะผิดพลาดเราก็ไปหาผู้ใหญ่เลยเข้าไปปรึกษาลดลงอ่ะ เพราะปกติก็มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ยอมรับคำตำหนิในช่วงนี้แล้วคุณจะไปได้ดีนะคะปกติไม่ชอบอย่ามาว่าอย่ามาตำหนิ ประมาณนั้นนะชาวละกา ห่วงภาพลักษณ์ของตัวเอง นะคะเป็นอย่างนั้น ถ้ามองในลักษณะของการเงินนะการเงินนี่ใจร้อนรุ่มนะ บางทีก็ ตัดสินใจใช้เงินแบบไม่คาดคิดเนี่ย นะ หรือรอคอยเงินที่มาจากต่างประเทศนี่รอคอยอย่างมีความหวัง มันอาจจะมีเรื่องติดขัดอยู่บ้างนะคะแต่ก็ใจเย็นๆมันก็มีโอกาสได้อยู่นะคะ โดยเฉพาะคนที่รอเงินมาจากทางไกลหรือเงินไปติดต่อกับหน่วยงานหรือว่าติดต่อทำธุรกรรมทางด้านการเงินก็ตามหรือเงินไปกู้ยืม นะก็ตามนะคะ คุณต้องใจเย็นๆนะมันมีโอกาสได้อยู่ถึงมันจะช้าหน่อยนะคะ ส่วนโชคลาภก็อาจจะได้มากับบริวารนี่แหละนะ การเงินโชคอาจจะมาจากบริวารบริวารอาจจะมีโชค นะคะแล้วก็บริวารก็ดีอยู่นะคะถ้าคนอีกระดับหนึ่ง นะคนทำงานไม่ว่าคุณจะเป็นผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาก็ตาม นะแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานก็ตาม นะคะ ก็ยังเป็นอะไรที่ดีอยู่หรือคนอีกวัยหนึ่งอาจจะลูกหลานถือว่ายังดีอยู่นะคะไม่ได้สร้างปัญหา มีโชคเข้ามานะเขาอาจจะประสบความสำเร็จในการงานอะไรประมาณนี้หรือเป็นบริวารหรือเป็น ลูกน้องที่ดีนะ ช่วยเหลือได้ ประมาณนั้นนะคะ นะ ส่วนในเรื่องของ ความรักเนี่ยบางท่านนะพบรัก ตกอยู่ห้วงความรักความเสน่หา ประมาณนั้น แต่ว่าใจหนึ่งก็เหงาหงอยนะปัญหาความรักก็ยังเกิดขึ้นอยู่ บางท่านอาจจะต้องการทำให้มันถูกต้องมีความรักเกิดขึ้นในขณะเดียวกันคุณอาจจะมีบุคคลอื่นอยู่ นะมันจึงเป็นอะไรที่ต้องระแวงกันอยู่คนรักก็ดีมากนะ คนที่เข้ามาก็ดีคนโสดก็ดีพบรักใหม่ มีเสน่ห์ในการพูดตอนนี้ชาวปีละกาบอกได้เลยมีเสน่ห์มาก พูดจาดี นะคะ เอาอกเอาใจ บางทีบางท่านอาจจะยังในลักษณะของการศึกษาเรียนรู้กัน นะศึกษาเรียนรู้ใจคอกัน นะ บางทีก็เหมือนกับ ระแวงอะนะช่วงนี้มันเป็นช่วงของการคิด หลายอย่างนะชาวลากาโดยเฉพาะคนที่มีคู่เนี่ย นะ นะคะอาจจะแบบคิดมากในเรื่องของคนรักหรือคนที่กำลังจะมีปัญหาในลักษณะของฟ้องหรือเป็นเรื่องราวที่อยากจะทำอะไรให้มันถูกต้องเนี่ยอยากมีความมั่นคงในความรัก นะคะ ในช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาส ที่จะได้เอาอกเอาใจกันหรือใช้คำพูดที่หวานล้อมคนรักได้ดีมากๆเลยชาวละกา แต่คนที่มีปัญหาอยู่แล้วก็ต้อง นะคะ ต้องตัดสินใจ ในการที่จะแก้ไขปัญหาร่วมกันทำความรักไว้ให้ต่างหากแล้วนะคะสำหรับ12ราศี ส่วน12นักษัตรทำเป็นคาดการณ์ปีให้แล้ว ใครอยากทราบเกี่ยวกับราศีถามมานะคะข้อ2ข้อ3เกี่ยวกับความรักเดี๋ยวฝากลิงก์ให้นะคะ เพราะฉะนั้นความถูกต้องนะมาเป็นที่หนึ่งนะคะชาวละกาในช่วงนี้ในเรื่องของความรัก บางทีมีปัญหาจริงๆอยากวิ่งลุยเข้าไปเลยนะจะเอายังไงมา ใช้ความรุนแรงในบางครั้งคืออารมณ์ที่มันใจร้อนอยู่แล้วนะ แต่มันดีหน่อยก็คือช่วงนี้อะไทยทำอะไรก็รื่นรมไปหมดอารมณ์ดีอะ ถ้ามองลักษณะของความรักนะ โดยเฉพาะ พบรักใหม่มีโอกาสแน่นอนนะเข้ามาละ นะคะ จิตใจเบิกบาน แต่อีกมุมหนึ่งก็คือความใจร้อนในเรื่องเงินเงินทองทอง และการที่ไม่ได้ดั่งใจการไม่ยอมรับคำติเตียนเพราะนั้นยอมรับนะ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ติเตียนมาเนี่ยเราก็ยอมรับแม้กระทั่ง คนท้วงติงเขาอาจจะมีในฐานะที่ด้อยกว่าแต่ถ้าเรามองคิดมองดูเหตุดูผล นะคะมันจะประมาณว่าอาจจะให้เราไปคิดมันจริงอย่างที่เขาพูดไหมเราก็ปรับเปลี่ยนแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเพราะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะสำหรับชาวละกา นะเป็นอะไรที่ดีมาก เนี่ยงานใหม่ก็ดีรักมากงานในสิ่งที่ทำในสิ่งก็คือรักในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ทุกวันนี้นะรู้สึกว่า มีความพอใจในจุดนี้อยู่ในช่วงระยะเวลานี้ไปจนถึงประมาณมิถุนายนนะคะ คำพูดดีมากพูดจาดีโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจในการค้าขายเป็น ติดต่องานบริการงาน ประชาสัมพันธ์อะไรก็ตามที่เป็นการลงทุนใช้วาจาในการพูดที่จะโน้มน้าวคนให้มา ทำตามที่เราปรารถนาได้ตามความตั้งใจของเราเนี่ย การลงทุนค้าขายใหม่ธุรกิจใหม่ ส่วนอะไรที่ทำเดิมๆก็ต้องระมัดระวังต้องทำงานเป็นทีม ขออภัยนะคะตะกี้เบรกไปหน่อยหนึ่งนะคะ มาต่อในเรื่องของความรักนะคะ มีความรักเกิดขึ้นในใจของชาวละกา พบรัก หรือเริ่มต้นที่จะมีจิตใจชอบใครสักคนเข้ามา เป็นอย่างนั้นนะชาวปีระกาช่วงนี้ แต่ว่าสำหรับคนมีคู่ค่อนข้างจะมีปัญหาความเหงาเศร้าบ้าง แล้วก็ปัญหารัก นะเข้ามาความรักสามเศร้านะคะเข้ามา วิตกกังวลคิดถึงคนรัก การระแวงการไม่ไว้ใจกันเนี่ย นะคะมันก็เกิดขึ้นกับคนที่ มีคู่นะคนโสดก็มีโอกาสพบรักหรือตกหลุมรักใครสักคนนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะปัญหาต่างๆนี่มันสามารถที่จะ ผ่านพ้นไปได้โดยการที่คุณต้อง นะคะอยู่กับมันให้ได้ใช้คำพูดที่ดีแล้วยอมรับ นะคำติเตียนส่วนหนึ่งนะคะเหมือนกระทั่งคนรักก็ตาม มีการท้วงติงอะไรมาหรือมีการพูดจากันตักเตือนอะไรกันเราก็ต้องรับฟังเพราะจริงๆแล้วชาวละกาไม่ชอบฟังอยู่แล้วไม่ชอบ อย่ามาว่าฉันมันไม่ใช่เนี่ยประมาณนั้นอะแต่ถ้าอยากให้สถานการณ์มันดีขึ้นเราก็ฟังนะ คนรักท้วงติงอะไรมาก็ฟังหรือบางท่านหนักเขาอาจจะมีเกี่ยวกับ พูดพยายามทำในสิ่งที่มันถูกต้องหรือมีการแก้ไขในเรื่องของความรักที่จะ อาจจะมีการ ฟ้องร้องอะไรประมาณนี้หรือเป็นเรื่องราวกันในลักษณะของจะเอายังไงกับความรัก แต่ว่ารายละเอียดก็ไปดูอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้มันแค่คร่าวๆนะคะ การไม่ไว้ใจกันการระแวงในส่วนหนึ่ง นะ ส่วนคนรักก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยทั้งหน้าที่การงานตำแหน่งนะ แล้วตอนนี้ก็ใจเย็นเป็นอะไรที่สามารถพูดจากันได้ นะถึงบอกไงชาวละกานี่คำพูดนี่ดีมากเลยช่วงนี้พูดจาดียอมรับฟังอะไรเพราะว่ามันมีความรู้สึกอยู่ในใจที่แบบ พร้อมนะที่จะจัดการอะไรให้มันดีขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของชอบที่จะ วิ่งลุยวิ่งชนเนี่ยนะเพราะนั้นระงับไว้นะคะช่วงนี้ นะ ถ้ามองในลักษณะของสุขภาพก็เป็นในลักษณะของการ พวกกล้ามเนื้อมากกว่านะกล้ามเนื้อการปวดหลังปวดเมื่อยปวดตามตัวเนี่ยนะ มันเริ่มต้นนะแต่ก็ มีโอกาสดีขึ้นนะคือคนที่เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วมันก็จะดีขึ้นมันก็จะทรงๆนะคะ ก็มีโอกาสดีขึ้นนะคะรักษาหายนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะบางท่านอาจจะเครียดนะคิดหลายอย่าง นะคะหรือการทำงานหนักนี่แหละ เดินไปเดินมาไม่ นะต้องระมัดระวังมันอาจจะเกี่ยวกับการ เส้นเอ็นเนื้อกล้ามเนื้อเนี่ยนะเอ็นขาหรือเดินไปเดินมาเนี่ยโดยเฉพาะคนที่ทำงานบริการเนี่ยนะ ต้องระมัดระวังดูแลตัวเองนะคะครบ นะ สรุปแล้วนะชาวละกาช่วงนี้นะถือว่า นะอยู่ในช่วงของ มีความสุขอยู่ในใจนะ มีความสุขในสิ่งที่ตัวเองทำมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองรัก คำพูดดีมากมีเสน่ห์ในการพูดจานะช่วงนี้มีเสน่ห์ในการพูดจางานใหม่มีโอกาสได้นะคะที่อยู่อาศัยหรือแหล่งทำมาหากินก็ถือว่าดีนะคะไหว้เจ้าที่ก็ดีเหมือนกันจะได้ส่งเสริมไป นะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของเอกสารนะคะหรือการอย่าเก็บเอาไปคิดคนเดียวต้องหาแนวร่วมผู้อุปถัมภ์ยังให้การดูแล ดูแล ในการที่จะให้คำปรึกษาแนะนำหรือขอความช่วยเหลือก็เข้าไปหาเขาได้เลยนะคะเจ้าละกา คุณต้องการความมั่นคงในใจคุณเนี่ยคุณต้องการมีอะไรที่มันมั่นคงแล้วส่วนใหญ่การคนอื่นเขามองชาวละกานี่รู้สึกว่าจะเป็นคนที่จะไปได้ดีอ่ะนะไม่ว่าจะเป็นงานหรือสิ่งที่คุณทำก็ตามแม้กระทั่งความรักก็เถอะ นะต้องยอมรับคำติเตียนซึ่งกันและกันคือยอมถอยคนละก้าวยอมลดทิฐิลงแล้วทุกอย่างมันจะดีอย่าลุยนะคะอย่าลุยเพราะสิ่งที่คุณอาจจะ ความสุขที่ มันจะเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้หายไปเพราะว่าใจร้อน แล้วก็ประเภทที่ไม่ค่อยจะยอมแต่ช่วงนี้ต้องยอมก็ดีนะจะได้พบกับสิ่งที่ดีที่กำลังเข้ามา ความใจร้อนของเรื่องเงินเงินทองทองก็เหมือนกัน นะบางท่านรอคอยเงินมาจากทางไกลนี่แหละมันยังผูกพัน ในเรื่องของการเงินอยู่บางท่านอาจจะมีคาราคาซังการลงทุนทำธุรกิจร่วมกันอะไรประมาณนี้ นะมีการรอคอยหรือเงินที่เป็นลูกหนี้เจ้าหนี้ก็ตาม นะคะอย่าใจร้อนใจเย็นๆนะพูดจามีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินอยู่แต่ต้องใจเย็นๆนะคะ โอเคนะคะสำหรับการทำนายเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ ท่านไหนไม่ชอบก็ผ่านไปนะอย่าซีเรียสกับการดูนะคะ ส่วนคนที่ชอบกันเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ